สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนในพระเครื่องรางกับผมทีมเทวธรรมนะครับ เหรียญกันภัยรุ่นแรกหลวงพ่อสดวัดปากน้ำกรุงเทพ พ.ศ. 2509 บล็อกวงเดือนนิยม เหรียญกันภัยรุ่นนี้จัดสร้างโดย พระภาวนาโกศลเถรธีระคล้อสุวรรณ ท่านเป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อสด อีกทั้งท่านยังมีส่วนร่วมสำคัญในการจัดสร้างพระผงของขวัญรุ่น 123 ของวัดปากน้ำอีกด้วยครับ องค์นี้แท้ดูง่ายสบายตา บล็อกหลังวงเดือนนิยม ได้เลี่ยมเก่าคลาสสิก อีกทั้งบริเวณผิวเหรียญยังมีคราบกระไหลเดิมติดอยู่ เหรียญดีชื่อเป็นมงคล ช่วยปกปักรักษาคุ้มกันภัย สนนราคาอยู่ที่หลักพันครับ ทั้งนี้ราคาจะขึ้นอยู่กับสภาพความสวยความนิยม และสภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆครับ